สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบเอาชีวิตรอดนะครับ แบบ Survivor กันนะครับ นะครับ เบาเสียงนะครับ โอเคครับ มาจะจะเอาชีวิตรอดกันนะครับ ผมจะมาสร้างชื่อใหม่นะครับ เปลี่ยนผมว่าเอาตั้งชื่อแมปว่า เออ Survivor Land Survival เออ Land ชื่อว่า Survivor Land นะครับ เอาแบบ Survivor เอาแบบมีจำกัดนะ ผมเอาแบบมีจำกัดนะครับ โอเคครับ เอาแบบนี้นะ ของผมเอาแบบนี้นะ ผมเอามาให้คุณดูนะครับ โอเคครับ มา มาเริ่มกันเลย อันนี้ก็รวมมอดทุกอย่างเลยนะครับ แต่อันนี้แบบว่าแป๊บนึงนะครับ รอสักครู่ รอสักครู่ เครื่องแหลก เครื่องแหลก นะ รอแป๊บนึงครับ รอแป๊บนึง แหลกโคตร อ๋อ เมื่อกี้กดไม่โดนนะครับ โอเค มา เริ่มต่อ ครับ โอเค แป๊บนึงนะครับ รอสักครู่ ส่วน ส่วนที่ผมจะเล่นใน Survivor เนี่ย มันก็จะรวมมอดด้วยนะครับ ก็อย่างแรกก็มันประมาณมีประมาณ สองสาม มอดเนี่ยแหละครับ ก็มีมอดป้ายชื่อ มีมอดเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์นะครับ อะไรเงี้ย แล้วก็ผมจะเอาแบบว่ามีมอดผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค มา มาสร้างก่อน Survival เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว Survival โอเค Survival เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมแลนครับ ลืมแลน ขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษด้วย ลืมแลน โอเค Survival Land Survivor โอเค มา โอเค โอ้โห ยืนบนต้นไม้เลยนะครับ โอเค ขอออกนะครับ รอสักครู่ ไม่เร็ว เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ช้านะครับ ไม่ช้า ผมคุณอาจจะได้ยินเสียงผมเบาไปนะครับ ก็วันนี้ผม <coughs> เจ็บคอนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ มาเล่นกันเลยต่อนะครับ <coughs> โอเคครับ รอสักครู่ครับ กำลังโหลดนะครับ ลองกำลังโหลด โอเค มาละ อันนี้มันเป็น texture pack ของ เอ่อ อะไรสักอย่างเนี่ยลืมแล้วครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ มา มาเล่นต่อเลย ไหน ไหน อยู่ไหน Survivor Land นี่ มา เข้ากันต่อเลยนะครับ นี่ สวย มีเฉดดง shader ด้วยนะครับ นี่ ภาพนี่สวย จริงๆนะ แป๊บนึง ขอ ขอลองสักครู่ครับ ขอสักครู่ รอสักครู่ เอ้ย ไม่ใช่ ขอสักครู่นะครับ มาเปิดนี้เลย ภาพจะได้สวยกันไปเลย นี่ดูหัวใจ ดูหัวใจ นะครับ โอ้ แค่นี้พอ แหลกมากเลยตอนนี้ ก่อนอื่นเราก็ต้องตัดไม้นะ มอดผักมันก็ จะมีผักมาเพิ่มด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่อะไรครับ บานาน่า แปลว่ากล้วยนะครับ เห็นไหมมันจะมีผักผลไม้มาเต็มเลยครับ นี่ อ่า มีอาหารกินแล้วครับวันนี้ แป๊บเดียวได้อาหารกินแล้วนะ เพราะผมอยากแบบว่า เอาชีวิตรอดแบบมีอาหารเยอะๆ ผมชอบดีนะ โอเค แหลกไปได้เลย แหลกมากเลยครับ รวมมอดเชดโด เชดเดอร์ อะไรด้วย แหลกอะปานกลางแล้วกัน โอเค โอเค วันนี้ผมก็จะตัดไม้อย่างเดียวนะ ตัดไม้สร้างบ้านนะ แต่วันนี้สร้างบ้านไม่เสร็จหรอก เอา เอาวันแรกก็บ้านดินก่อนนะครับ อี พี แรกก็ต้องบ้านดินใช่ไหมครับ เออ บ้านดินเนี่ย ผม ผมยังไงผมก็จะเอาบ้านดินให้ได้ครับ โอเค บ้านดินก็ง่ายๆ ง่ายๆ เป็นชีวิตจิตใจ นี่มันจะมีของขนมข้าวอะไรมา เอ้ย อาจจะมีเสียงอะไรเข้ามารบกวนนะครับ เช่นเสียงรถอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เป็นธรรมชาติของผมนะ วันนี้อัดแล้วเจอนะ เจอ โอเค มันจะแหลกมากเลยนะ ตอนนี้ครับ แบตจะหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบตจะหมด ขอโทษด้วยนะครับ งั้น เร่ง เพื่อ เพื่อการเร่งรีบนะครับ อ่ะ โอเค เพื่อการเร่งรีบ มันจะไม่แหลก มันจะแหลกน้อยลงครับ โอเค ได้ไม้สิบแปดอัน ได้ผลไม้แล้ว ได้อะไร บานาน่าห้าอันโอเค โอ้เต็มไปหมดเลย ดูภาพต้นไม้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูภาพต้นไม้ ดูภาพ โอ้ นี่ นี่ ดู ดูแสง ดูแสงซะก่อน เดี๋ยว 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 อันนี้ผม ผมใช้มอดนะ ผม เอ้ย ไม่ใช่ดิ ใช้ texture pack นะ อันเนี้ย ส่วน ส่วนไอ้ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าพวกผักผลไม้อะไรเงี้ย ก็ใช้มอดผักผลไม้เอาแล้วกันนะของผม แต่ส่วนเอานะครับ มาก็มาสร้างบ้านดินกันแถวๆนี้แหละ โอเค ตรงนี้ราบรื่นละ โอเค ผมนี่ถนัดบ้านดินเลยนะ อยู่ในป่าไอ้คนละเรื่องละโอเคครับ มา มาขุดเหมือง เอ้ย ไม่ใช่ มาขุดบ้านกัน สร้างบ้านดีกว่า นะวันแรกก็ต้องปลอดภัยนะ มันมีซอมบงซอมบี้อะไรนะครับ โอเค มา ผมจะ วันอื่นผมก็จะมาหาเพื่อนคู่ใจกันนะครับ โอเค เพื่อนคู่ใจ ตอนนี้ผมยังไม่มีทรัพยากร ยังไม่มีเพื่อนคู่ใจแล้วกันนะฮะ ทรัพยากรธรรมชาติยังไม่พอ ขุดช้าช้า โอ้ย โอเคครับ ไอขีดตรงหัวใจครับเห็นเห็นขีดตรงหัวใจไหมครับ มันเหมือนกับเหลือนเหมือนกับหลอดเวลเลยครับ แต่มันไม่มันมันไม่ใช่นะ เพราะว่าเราเราไม่ใช้ mod enchant นะครับ มันเลยไม่มีนะครับ ก็อ่าบ้านประมาณนี้ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืม ปิดได้นะ mod Too Many ผมลืมปิด แต่ผมไม่โกงหรอกครับ ผมไม่โกงจริงๆ โอเค เราจะมาปิด mod shader shader เราจะมาปิด เอ่อ อะไรวะ M เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โหแหลกจริงๆ แหลกโคตรๆ มาปิดกัน โอเค ปิดละ นะ โอเค ไอ้ยังเหมือนเดิมให้ได้เด้อ ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยปิดแล้วกันนะครับ มา มาสร้างต่อดีกว่า นะ ผมไม่โกงหรอกครับ โอ้จริงๆ นะ มา มาสร้างมาคราฟกันดีกว่า คราฟไม้ก่อนเลย อย่างแรก ต้องมีกล่องครับ โอเค ผมครับ เออ อันนี้อะไรให้ทายครับ อันนี้ก็เป็น เป็นนะฮะ เป็นบ้านประตูบ้าน เออ ประตูบ้าน ต้อง ต้องได้ประตูบ้านวันนี้ งั้นโดนแน่ สมบงซอมบี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเอาดินมาสร้าง เป็นสมรภูมิกันนะครับ ตรงนี้ต้องเอาใหญ่ๆ โอเค เรียบร้อย ยัง ยังไม่เรียบร้อย โอเค มา ผมไม่เคลียร์ ไม่ใช่เคลียร์น้องงั้นวะแบบว่าไปคุยกับน้องอะไรอย่างเงี้ย เงียบๆหน่อยครับ โอเค มาต่อ มา มา เออ มาวางประตูกัน ประตูที่ไหนก็ได้ วางผิดที่เหรอ อืมเซ็งจริงๆ เอามาวาง โอ๊ะนอ ประตูที่ไหนก็ได้ ไปบ้านครับ โอเค ไปบ้านละ โอเค ไปบ้าน ตลก ตลก มา มาต่อ ต่อ ก็คือเราต้อง เออ ขุดเหมือง โอ้ได้แล้วครับ ที่ฮอกอันหนึ่งอันเอาหนึ่งอัน มันมีหลายอันเลยเว้ย อ๋อ เออ ต่อไปก็เอาที่ขุด ที่ ที่ขุดอะไรวะ อ๋อ pickaxe อันนี้ งงกับ texture pack จริงๆไง งงงง มา มาขุดกันเลย ดีกว่านะ มาขุดกันเลยขุดกันเลย ผมก็ได้ texture pack มา ผมก็ใส่เลยนะ ผมไม่ได้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็มาลุ้นดูตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละ มันก็น่าจะมืดได้แล้วนะ โอเค ทีนะ เพราะว่า เดี๋ยวเออ ยังไงอะ ประมาณสิบ สิบห้าทีอะไรเงี้ย โอเค อย่าง อย่างต่อไปก็ต้องทำ เออ ทำที่ขุดมีแล้ว ทำที่ขุดดิน stone โอเค stone นะ ที่ ที่ขุดดินกับ stone เราก็จะไม่หา เราไม่ต้องหากับข้าวกันแล้วนะครับ ก็ ก็อร่อยอ่ะ คนละเรื่องแล้วนะ โอเค เสร็จแล้ว บ้านประมาณนี้ก่อน ส่วนเออกล่อง กล่องวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค เสร็จ มากล่องครับ ก็มา เออ มาเอาอะไรวะ โอเค กล่อง สองอัน เรียบร้อย สองอัน แล้วก็วางตรงนี้ เออ ตรง โอ้โห เท่มากเลยอ่ะ ผมกล่องครับ โอเค มา มาเก็บ มาเก็บกัน นี้น่าจะมืดแล้ว วิธีทำท็อตก็ต้อง เออ อ๋อ รู้ละ ทำท็อตแบบ แบบ แบบใหม่นะครับ แบบใหม่ ไม่ใช่แบบใหม่หรอก แบบเก่านั่นแหละ ก็เหมือน เราเก็บอาหารไว้กัน อาหารไม่ช่วยอะไร มาจะมา เออ ไปเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องมีแปดอันอะ ต้องมีแปดอัน งั้นเอาเก็บไว้ก่อนดีกว่า เรามาขุดกันดีกว่านะครับ มาขุดกันนะ <coughs> แหละ ติดคอ มา ขุดกันเลย ผมจะไม่ค่อยพูดนะ ผมที่ ผมไม่ได้ขี้เกียจหรอก แบบว่า ผมไม่อยากพูดมากครับ โอเคครับ หาเพื่อนคู่ใจ ใครจะมาเป็นเพื่อนคู่ใจผม แต่ผมก็มีเพื่อนคู่ใจอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมา part หน้าแล้วกัน เอา part หน้าแล้วกัน ผมจะหาเพื่อน part หน้านะ โอเค อี พี หน้า อี พี หน้า พูดผิด อี พี หน้า โอ้ มืดมาก ทุกท่านจะมืดแล้วมองไม่เห็นใช่ไหม เราปรับแสงเต็มสุดแล้วนะครับ ไหนวะ เออ ปรับ ปรับแสงเต็มสุดแล้ว แต่ได้แค่เนี้ยนะ เพราะว่าเราอยู่ในเหมืองนะ แต่ถ้าอยู่ข้างนอกก็จะเห็นซอมบี้ด้วย โอ้ ยังไม่ถึงตอนกลางคืนอีกวะเนี่ย เพิ่งถึงเหรอ โอ้ นอ นึกว่าถึงแล้ว โอเค มาต่อ ต่อจากตอนเดิมตอนที่แล้ว โอเค มา มาขุดต่อครับ แล้วก็มีที่ขุดทำไมไม่ขุดวะ เดี๋ยวเดี๋ยว อืม มาใช้เพื่อ ผมมองไม่ค่อยเห็นแล้วอะ ผมต้องลงทุนทำ ทำนั่นละ แป๊บนึง มาลงทุนกันเถอะ เออ ของครับ มาลงทุนกันเถอะ มันขาดไปอ่ะ นี่ เอามา มาเพิ่ม โอเค มา ได้แล้ว โอ้โห วางไป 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 โอเค charcoal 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 ของฉัน โอเค ฉันจะได้แล้ว เย้ จะได้ charcoal แล้ว เอาไป นี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาไปให้หมดเลย โอเค มีไฟสว่างแล้วนะครับ ก็ โอ้โห มีไฟสว่างแล้วนะ นี่ เราต้องเอาอะไรวะ เอา stick stick เขอะด้วยไม่เขอะด้วย มาเสร็จยังเสร็จยัง เสร็จแล้วมามามาครับต่อครับ ครับ นะ โอเคได้แปดอัน เย้ได้ท็อตแล้ว โอเค มาวางไว้ตรง ตรงหัวป้าย เอ้ย หัวบ้านหัวบ้าน ขุดกัน เย้เสร็จสมบูรณ์บ้านเรา นอบ้านเราเสร็จแล้วคนละเรื่อง มา mod shader ก็ดีนะ ตอนที่มืดมันเสือกสว่าง ตอนที่สว่างมันเสือกมืด แหม โอเค สว่างละ แบบเปลือง เอ้ย ไม่ใช่ เราจะใช้ท็อตแบบประหยัดนะครับ ไม่ใช่แบบเปลือง ซอมบี้มายัง เดี๋ยวบอกอยู่บนหัวนะ ดีแล้วดีแล้วไม่อยู่บนหัว เฮ้ยได้ได้ได้ สวัสดีเพื่อน ว่าไง นายชื่ออะไรอ่ะ วิ่งเร็วได้ด้วยเว้ยอ๋อ เท่เท่ ปักข้างนี้ นี่คือบ้านของเรา เสร็จสมบูรณ์ เออ นี่เท่าไหร่ละ สิบสามฮะ สิบสามนาทีละ เออ งั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์นะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมา พาไปหาเพื่อนใหม่กันนะครับ บ๊ายบาย โยโฮ